บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบเก้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย Banthot Chomsawan ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานีนังปุเรตวะปรมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานีนังปุเรตวะปรมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโทสุขายะสัพพปานีนังปุเรตวะปรมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาเกสุวิหารติกปิลวัฏสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเหนะสาธิงปัจจันมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังหัญจาอาระโคจตุนังสุทาวสกายกานังเทวนังเอตตะโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหารติกปริวัฏสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเหนะสัทธิงปัญจมติหิภิกขุสเตหิสพเพเหวรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังหัญจายันโนนามยัมปิเยนะภควาเตโนปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกภาธาปัสยมาติ อาราโคตาเทวตาสยธาปินามาภลวาปุริโสสัมมินจิตังวาพหังปสริยปสริตังวาพหังสัมมินจยเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอาราโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอทังสุเอกมิตังทิทาโคเอกเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสิมหาสมโยพนาสมิงเทวกยสมาคตาอากตมหาอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอปราจิตสังขันติอาราโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสิตตราภิกขุสมาระหังโสเจตังอัตโนโอชุกมกังโสสารทิวเนตานิกเหตวาอินยานิรคันติปันทิตาติอาราโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสิเจตวาคีลังเจตวาปริคังอินทคีลังโอหะจามเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อะระโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตกเมสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกยังปริเปรสันติติอะระโคภควะภิกขุมันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังหัญจะเยปีเตภิกขเวเหสุงอติตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงสยธาปิเมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนากตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตมรมเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยธาปิเมหังเอตระหิ อาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตเยสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังโสนาทัสสะรุกังมนสิกโรธาภสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจสุสุงภควะเอตาทโวจะ สีโลกามโนกัสสามิยถาภูมาทัสสีตาเยสีตาคิริขพรังปิหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลิมา โลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตามนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาปิโยปัญจสเตยตวานวันเนกปริวัฏเวตาโตมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเต เทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยเตจะตปะมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปตรุโหญานังอมโนสานาทัสนังอาเปเกสตมัทคุงสหัสสังอัทสตริงสตังเอเกสหัสนังอมโนสานามัทสุงอาเปเกนันตมัทคุงทิสาสภะพุตาอหุงตัญจะสพังอภิญญายาววกิตวานาจักขุมาตาโตมันตเยสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวขยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโขเยโวหังกิตเยสามิกิระหิอนุปุปโส สัตตาสหสาวยคาภูมากปิลวัฏไวที่มันโตชุติมันโตวนะอันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกวงภิกขุนังสมิติมนังจะสหสาหิมวตายาคานานาตวันนิโนที่มันโตชุติมันโตวนะอันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกวงภิกขุนังสมิติมนังสัตตกิรติสหสายคานานาตวันนิโนที่มันโตชุติมันโตวนะอันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกวงภิกขุนังสมิติมนังอิเจเตโสรสสหสายคานานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนะอันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมงภิกขุนังสวิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนะอันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชกหิโกวิปุลสานิเวสนังพิโยนังสัตตสหสังยคานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชกหิโกโสปะคาสมิติงวนัง ปุริมันจริสังราชาตตระโทภสาสาติคันธปนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภะโหอินทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมงภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจริสังราชาวิรุณโหตปสาสาติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภะโหอินทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมงภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคภสาสาตินาคนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะอันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมงภิกขุนังสมิติวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสาติยคานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภะโวอินทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะอันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมงภิกขุนังสมิติวนังปุริมาทิสังทตระโททักขิเนนวิรุณหโกปจิเมนวิโรปโคกุเวโรตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทละมนะอสังอุ อัทังสุวเนกเวรวัฏเวเตสังมายามิโนทาสาอาคุวัญจานิกาสธามายากุเตนทุเวเทนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามาเสโทจากินะคันธุนิคันธุจะ กินโนขันโทนิขันโทจาปานาโทโอปมัญโยจาเทวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจะคันโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวติมพโรสริวชสาเอเตจัญเยจราชโนคันธภาสหราชุภิโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติหนังอาทาคูนาภาสนาคาเวสาลสหตาชกากัมพลสตระอาคูปยคาสหายาติภิ ยามุนาตตระทาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคสมิติวนัง เยนะคาราเจสหสหรันติทิปาทิชาปคีวิสุทธจักโคเวหายสาเตวนมัจจปตาจิตราสุปนาอิติเตสนมัง อภยันตทานาคาราชานามาสีสุปันนโตเขมมะกะสีพุทโธสันหหิวจหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง เจตาวจิระหเทนะสมุทังอสุราสีตาภัตโรวสวัสเสติทิมัตโตยสัสสีโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจาปสหาราโทนมุจิสหสตัญจะผลิปุตตังสพเพเวโรจนามกาสันในหิตวังพลิงเสนังระหุพัทโมภาคมุงสมโยธานีพัทันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจาเทวาปัทวีจาเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายาสสะสหเมตตากรุณากยิกาอาคุเทวายสสิโนทัสเสเตทัสระกยาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนามันโตยสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเวนทูจาเทวาสหลีจาอาสมาจาทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมโกปรากีตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมโกปรากีตานักขตานิปรากิตวะอาโกมันทวลาหากาวะสุนาวสโวเสโทสโกกาคะปรินทโทสะเสเตสรทากยาสเพนนาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะอันตยสสีโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอาทาคูสหผู้เทวาชลามคีเสขาริวะอริทกาจาโรชาจะอุมาปุพานิภาสิโนวรุณาสหธรรมจะอจุตาจะเนชกาสุริยรุจิระอาคูอาคูวัสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากยาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะอันโตยสสีโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังสมนามหาสมนามโนสามนุสุตมาคิทปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาโคหารโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสทากยาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะไขหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตหรคาชามิสกาจยสสิโนฐานะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสทากยาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตนะมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเคมิยะตุสิตายามากาทกาจยสสิโนสัมพิตกาลมาเสธาจุตินามาจะอาสวานิมรณติโนอาโกอาทากุปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากยาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสีโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติมนังสัทเทเตเทวนิกยาสพเพนานาตวันนิโนนามันวเยอนาอังคันชุงเยยันเยสติสาสหะปวุธาชติมัคคีลังโอคตินามนาสวังทะเคโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพระมาปรมัตโตจาปุตตาอิทิมัตโตสหสันนังกุมโรติโสจะโสภกสมิติมนังสหสพระมโลกานังมหาพระมาปิติถติอุปปันโนชุติมันโตพิสมะกายโยยสสิโสทัสเสทอิสระอาคูปเจกวัสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกินเตสินเหเทเวสพระมเกมาราเสนาอภิกามิปัสสกนะหสมันทิยังเอธาคณหทาพันธาธาระเกนะพันธมัตถุโวสมันตปริวาเรธามาโวมุนจิทาโกจีนังอิติตถามหาเสโนกนะหาเสนาเปสยิปนินาตลมหจสรังกตวานเพระวังยะถาภวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตาทาโสปจุทาวติสังกุโทสยังวเส ตัญจะสะพังอภิญญายาววกิตวานาจักขุมาตโตมันตเยสัทธาสาวเกสสเนระเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจาตมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตระเกหิปกกมุงเนสังโลมัมปิอินชยงสพเพวิชิตสังขมาพยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยประกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสา รัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานาริยปรเมสุรสิทธิพระมจอินทาจะจตุโลกาคัมภีรกกาสมุทาภูตงคังคาจะสพระมชัยปสิทธิภวันตุเต จยจยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีจยจยขคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลโนรจีจยจยคัมภีรโสมพีนาเคนธนาคีปีศาจพุทธกาลีจยจยทุนิมิตโรคีจยจยสิงคีสุธาธานโมคชาจยจยวรุณโมคาสาตราจยจยจัมปาทินาลกุลคันทก จยจยขจคนนตุรงสุการภูจงสีหาพิยกาทิปาจยจยวรุณโมคายาตราจิตจิตเสนารีปุณสุตินรดีจยจยสุขาสุขาชีวีจยจยธรณีตเลสทาสุชัยยาจยจยธรณีสันตินสทาจยจยมังกรารัญญาภวะเคจยจยวรุณยเค จยจยรักเสสุรภูจเตชาจยจยพระเมนทกนาจยจยราชาธิราสาชัยจยจยปัทวิงสาพังจยจยอรหันตปเจกพุทธสาวัง จยจยมเหสุโรหโรหรินเทวาจยจยพระมสุราโคจยจยนาโควิรุณโควิโรปโคจันทิมารวิอินโทจเวนตโยจะ กุเวรวรุโนปิจากิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตระทโกอัทารสมหาเทวาสิทธิตาภสะอาทโยสีโนสาวกาสัพพชยรามโมอวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะรสปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเจนะชยโสทีภวันตุเตเอเตนะ พุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปีพุทธสสิริมโตยังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตยังมารสจปาปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตยังมารสจปาปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตยังมารสจปาปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตยังมารสยปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคณา มเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตยังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสพระมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสิเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพุทธานังอกัปปโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลัง สุปปะตังสุหุติตังสุขโนสุโมหตเจสุยิทังวามาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังวาทักขินังวาทักขินังมโนกัมมังวานิธิเต วาทักขินาปทักขินานิกตวานาลพันตเตปทักขิเน เตอัฏฐลทาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนโรคาสุขิตาโหทัสหสเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงทาเนรกตา อธิกตาทีคายุกาสทาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุจินสาสานังยากาจิปัฒนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรธายุตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวรหการโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตะสุขังรหันตุยะทารัง บทสวด Dhammaniyāmasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ, ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā, sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti, sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate muni. Ācikkhate muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจเจกวัคขณะ บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสังสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรว่าไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนมาทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังวยามริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นความตมีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตาควรที่จะสังเวชอยังกโยอจิรังร่างกายนี้มีท่าตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกลิงครังเอวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนเนรทั้งหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิโรชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมโสโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุมจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวะหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอทสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสพเพหิภเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันโตสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงทาเนอธิกตาธิคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุรุขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุรุขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุรุขาปมุญจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุรุขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุรุขาปมุญจันตุสัพเพอจริโยปัจจายสุขิตาโหนตุรุขาปมุญจันตุสัพเพนักตาสุขิตาโหนตุรุขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุรุขาปมุญจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุ บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายา อิติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรพุทธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุโปจิตาโสทิงคารวันเตทาวิหารมันทะเลเทราจามาชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิปัสสกาขามาจเรสานิขมาจอิสราสปานะพุทธาสุขิตาภวันตุเตชาลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวะสังเสทชาตาอัทโวปปาริกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิรุกสากโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังนโมธรรมทราชปุคลาสังโฆโหตุสมัคควะอัทายจาหิตายจาอัมเหรกตุสัทธโมสพเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปะปุเนยมาธรรมเมริยปเวทิเตปาสนาหุตุสพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทรังเวชันโตกะเลเทวปวสตุวุติภาวยสัตนังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตราชังเนจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกหุนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังมุญสัมปทังสพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุกัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคละคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหนตุเนรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสทิโหนตุเนรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุเนรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอแค่ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ